สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะจ๊ะมื้อนี้ออกป่าค่ะพี่น้อง เฮาก็
ล่าได้แล้วบ่
กล้าเฮ็ดค่ะพี่น้องเด้ ให้เบิ่งดูค่ะ ก็เห็น
งามขนาด จากมันสิอยู่แถวนี้แหละนี่หาเบิ่งโลด
แถวป่าเลยเนาะ นี่ดอกนึง
ใช่เลย
นี่นี่นี่ โอ้ยเบิ่งก็ได้พี่
เรียกข้างหลัง
อยู่ทางโพนท้ายทางหลังเปิดขึ้น บ่ตัวเจ็บเหยียบเข้ามา
อ๋อ อ๋อโอ้โห ลามพี่น้องเอ้ย เอาเก็บก่อนเด้อ เก็บก่อนเด้อเก็บก่อนเด้อ ใช่เลย
เปิดมาพร้อมกับความมานพี่น้อง
อืม
กับความมานอันเฮ็ดดอกอันใหญ่ๆงามๆจ้ะ
โอ้ ย ดอกใหญ่เลยเนาะ เด้อ
สบายดีรอบบ่ายจ้าพี่น้อง
จับหัวกะจะละ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องบอยอีกรอบเด้อจ้าทุกค
โอ้ยหักแล้ว
น
ดึงออกมาพันหักจ้ำ
อยู่บ่ได้จ้าอยู่บ่ได้ อยู่บ้านบ่ได้อยู่บ้านบ่ติดพี่น้อง
อืมอืม อืมอืม
อืมโอ้เจ๊เจี๊ยบ
งัดก่อน งัดก่อนพี่น้อง
มื้อนี้
งัดก่อน
มื้อนี้เอาเจ๊เจี๊ยบมานำพี่น้องมาลุ้นกันเด้อ ว่าสิได้สิมานบ่ คนคนบ่มานมานำนะพี่น้อง
คนประมาณมาเลยแนวนี้แหละ
คนบ่มานมานี่
มาประมาณคือเก่าแหละ
มากับคนมานเนาะ
นี่แหละ
โอ้โอ้โทษโอ้โทษ ว้า
โอ้โหน้องว่า
หยัง
มันหัวซัก น
ใช่แล้วเชียว
เอา
ี่พี่น้อง จิ้มเด้อจิ้มเด้อเสียงไทยบ้านชวดชวดอยู่ได้เจี๊ยบ จิ้มไม่เจี๊ยบ
จิบจิบกันบอกบ่ยังกะเสย
พ่อบอย
แนมไปไปปุ่มผู้อยู่
เหยียบจนเฮ็ดแตกมุน
ไม่เศร้าเลย
งามดีเนาะ
ไว้สอนได้เป็นไงพี่น้อง
จิ้มจิ้มมา
จิ้ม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 
เอาลายใหญ่ห้างเด้อ
จะว่าไรใหญ่ห้างบ่ทันเขา
เนาะพี่น้อง
เบิ่งก่อน
เบิ่งเรื่อยๆเบิ่งเรื่อยๆหาเรื่อยๆ
ตาน่ะแนมมาเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ มัน
โอ้
ดอกใหญ่เนี่ย
สิลงไปทรายแทงเออ
เอาดอกง่ายเนาะ
มันดินทรายเด้
จะหามันเลยทางหลัง
หาขอยกระย่างห้าวๆมานั่นนี่
น่าจุ่มน้อยเนาะ
น้องไปจุ่ม
เป็นแบบนี้แล้วเก็บนะ
บ่
มันก็เป็นยุ่มเป็นยุ่มเป็นยุ่มไปแนวนี้แหละเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้
อืม
คราวเดียวมันก็เต็มกระตาคันเห็นเลยๆแนวนี้นะ พี่น้องมามามา ถ้าอยากเก็บเห็ดมาเด้อมาเด้อมาจิ้มมางานนำลุงพลเด้อนี่มึงเนี่ยพวก ถอดปัวถอดปัว
นี่ก่อนนี่ก่อน
เออมันออกแถวโพน
นี่ให้ก็งามนี่ ให้ก็งามนี่
โอ้ยนี่กำลัง เสียงดังเลยเสียงดังเลย
กำลังขึ้นกำลังขึ้นพี่น้องนี่นี่กำลังงามเลย
เสียงดังเลยเด้อเฮานี่ โอ้อยู่จอมโพนผู้เจ้าบ่เห็นบ่
โอ้ยยังน้อยอะไรนี่
พญาอยู่จอมโพนผู้
ไผวะ
ผู้ถ่ายคลิปเด้อสู้จะมาสอเด้อ งัดมันจะ
กูถ่ายคลิปก่อนอย่าพามาเก็บน้ำกูได้ อุ้ยโอ้ย
หมดอันนั้น เห็นนี่แล้วบอก
บักปอบนี่ไหมเห็นละดอกนี่มันก็สิเล่นมาญาติกูบอก บอกแล้วว่ามึงอย่าไปก่อน
มึงอย่าไปก้อนกูบอก
อืม ไปก่อนแล้วมันบ่เห็นบักติง
เอามาเขียน
นี่ แวะอยู่นี่ เอาจิ๊บอันนี้ อันนี้เนี่ย
ไฟดับไฟดับ
ดึงเอาเนี่ย
น้ำมันขาดแคลน
เชียงมาปะ
เห็นแล้วมึงส่ง
ลำไปลำมา พอได้แกงน้อยนึง หกเถอะจ้ะ
คนกระดอก
คนจนว่า
เขาตัดเบิดแถวนี้นะเนาะ
บ่มีโอกาส
ที่มันออกลาย
เป็นเบิดแล้วเฮ้ย
คือไปเบิ่งแถวนี้นะเฮ้ย
โพน
จะถาม
โพนแถวนี้ก็บ่มี
ออกหมดแถวนี้ลองเบิ่ง เกียร์กับเทือเขาไปผูกทอดคนนี้
เนาะ
หาหมดคู่หมู่
เขี่ยมันก็บ่เห็นดอกเห็นบ่
เด้นี่ บ่แม่นเนาะบ่แม่นเฮ้ย
น่ะ
ตาคนน่ะก็บ่ได้
ตัวอีกแล้ว
บ่ได้แม่นแล้วเดี๋ยวนี้นะ ตาลิงตาลายแล้ว นี่แถวหมองกกบกนี่
เขาตัดเปิดแถวนี้นะ โพดโพบักดำบ่
มันซื้อ ดินเขา
มาตัดยังกระดกกระเดียแท้
โอ้เขาจะเบิกเป็นให้เป็นหน้าเนาะ
ให้หน้าสองให้สามให้ เป็นให้หน้าเขาหมด
ตะกี้ป้าหกกระโดดท่าน พ้นนี่ก็บ่มีบ่ ป้าเฮ็ดเขาตัดแปลนไปแล้ว โอ้ย
น้ำมันขาดแคลน
เบิดแล้วบ่ พ้นนี่ได้เพิ่งดู
วานก็ได้เก็บ มันนี่ก็บ่เห็นออกสลัมอีก
ตัดคักเลยเนาะ เกลี้ยงตับเลยว่ะ
เนี่ยมึงเก็บวัน
เนี่ย
อืม ว่าส่องขยาอยู่เขาโปะกดไม้ไว้ พอบ่อยหึ่งกดมา
เด็กนี่ ดอกหนึ่ง
อันแม่ เฮ้ย
นี่เอ้ย
เรือพอบ่อยเก็บวานนี่
นี่ เต้นนี่ เห็นอยู่ เดี๋ยวก่อนเขียบมันก่อน
เออ ก็ขึ้นน้ำเฮ้ยเนาะ
เขียบมันก่อน
มาลำนั่นนี่แหละ เห็นหมู่ไหมคือสิบ่เห็นแล้วแหละ
จุดนั้นนะ แล้วไม่เจ็บละ
โว้ยตีนขาดเลย
ขาดจ้ะ
อย่ามัน
เล็บไปบ่ ไอ้สองดอกนั่นนี่
โอ้ยพอห้ามเราเอามันสิว่าบ่วานนี่นี่นะ เป็นเราลงขึ้นฮื้อไม่
โอ้ยเหยียบเปิ้นนี่นะ
เหยียบเลย
อืม
<laughs> ฮะมึงดูจะว่ามันออกไปแถวนั้นแถวหมองเราประทันได้ขี้อ่ะนะ แล้วก็เอาแต่หมองเราเห็นสองพยางค์ พอเมื่อวานมันเป็นช่องท้องอยู่นะอันนี้ ทีเดียวเก็บนี่พี่เออพี่จะนั่งพี่
มีบ่
เออพี่ เราพูดไม่ครับใช่แล้วพอบ่อยนะ เอาไว้ เอาไปใช่เลย เฮ้ย พี่มาฮือนี่นี่ดูนี่เห็นอยู่นี่ อุ้ยพูดไม่ทับไปอีแทน
เขาตัดไม้แล้วมันทับ
น่าเจ็บมัน
เฮ้ย เออเดี๋ยวพี่น้อง
เพิ่นตากแดด
ตากแดดรถทั้งหัวแดงหัวดอย
เออ นี่มันนี่ดีนะ ไม่ยังโผล่ไว้อยู่ ให้พ่อบังคับมาดึงออกก่อน
พี่
เห็นบ่เออให้เราหาเท่านั้นก่อน หาเรา แค่ตีนเจ้าก็จะว่ามีไปตั้งแล้ว มันโผล่มันเต่งอยู่เผยแถวนี่แต่เจ้าหูมันป่าเฮ็ดเห็นนี่นะ
เบิ่งฮื้อไม้ก่อนเด้อ
เจ้าก็เออ
หักโกยเมื่อยแล้วบัดนี้ เมื่อยฮื้ออัน โพดไม้ มันอยู่แถวโพดไม้ โอ้ย หัวก็มีแต่ เบิดหมองหาแล้วบัดนี้ สองเท่าปกหาจักกู สองเท่าปกหางงง
พี่ข้างหลังพี่ยังกินไปหมดแล้วเป็นตะตีนมัน
เพราะมันอันนั้นเนาะหก
คือกินหมดมันจะเลาะไปแถวนี้ออกเลย มันออกไปหมดแถวนี้ อยู่ที่โค้ง เอาแนมมาคือปกติ แก่ เป็นพระที่ชาติการ
แต่ทั้งเที่ยวเทิงนี่มันเดือกน้อยเนาะ
ดอกน้อย เออเป็นออกมานี่
มันคือแถวใกล้ห้วยมันดอกใหญ่เนี่ย
ป่าไม้มันมดมันเตะ ตามมัน
โอ้ยเขาทางอันหกเปิดแล้วมันหาบ่เห็นถึงตัวมันมาก้นมันต่อ เป็นหัวแล้วบ่เด้
จะ จะเก่าแล้ว
เฮ้ยเข้าดอนกลาง
ตอนไหน
เด้ดอนกลาง ตอนนั้น โนอินนี่นะ
เรานี่จะเมื่อเนาะ
มันเปลี่ยนก่อน
เป็นหัวอยู่
ใส่แต่หัวใหม่มันอยู่นี่
มันบ่เป็นหัวแล้วก็
มา มาพอฝน
หัวเก่าหัวเก่า
มันบ่ทันเป็นหัวขนาดนั้นเลยเผาก้นก็ยาก
อืม เป็นหัวเก่าอยู่
บ่ทันหอดยามคนมันเฮ้ยเอ้ย
เอาเบิ่งว่าเครือมันใหญ่เลย แค่มันห้วย เห็นมีมงมันเอาง่ายมันว่าเด้
ก็เลยพอแกงหน่อยนึงนะ
เก่าหัวเก่า
เผาป้านี่ต่อ
แตกพี่น้องเอ้ยป้าผัดป้าบ่ใหญ่คนหาผัดหลาย
ไปเมือเมือเมือ
หัวท่อ
คนหาหลายเฮ็ด สิออกหลายทำได้ก็บ่ไหวแล้วเนาะสองบ้านสามบ้านมาหาป้าน้อยๆนี่ เพราะว่าได้ให้ได้เก็บใส่กระต่ายอยู่ คือว่ามานอยู่ได้นี่
พอได้แกงหน่อยนึง พอบ่เสียเที่ยวมื้อนี้นะ
อืมพอบ่เสียเที่ยวเข้าป่าอยู่ แต่พอแกงแรงอยู่ได้พี่น้อง คนหลาย
จอนไม่เอามีดอกง่าย
สิเมื่อแล้วก็บ่เห็นอีกแน่เนาะขยาอยู่นะ
เขามาอ่าน
บ่แม่นเมื่อกี้เขาเข้าไปลำแล้วบ่เฮ้ย
เขาอยู่สั้นแหละในเขาหลอกเอง
เขาเลาะมาแต่พุ่นเนาะ
อุ้มไปเลย พ่อ เก้าหมอเขาเข้าไปแล้ว จะมาจะไปเลี้ยวของฮัด
เออเขาเข้านี่แล้วเขาจะลงไปเอาเจ้า
เบิ่งคักแล้วบ่เลย
โอ้ยเข้าไม่อีกนะเฮ้ย
มานะ
เข้าไปเบิ่งอยู่แล้วเจ้า ผมเข้าเล่นได้
แสดงว่าเจ้าเบิ่งคัก
ผมเข้าไป
มากระตานะมาถ่าย
เอา ตายเลยคือเอาพร้อมนะ
พอแล้วเฮ้ย
ไปที่เข้าไปเบิ่งในนี่
อืม
พอได้แกงหน่อยนึง
เพื่อเขา เพื่อเขาเว้น
ความได้ความมานพี่น้องก็ได้อยู่ได้นั่นดิ เขาแต่งคนเด้อจ้า ขนาดว่าอัน
โอ้ย
มีคนมาญาติได้นะกำลังเก็บอยู่ ไป
ปะ
กลับ อำลาพระจากเลยจ้าพี่น้อง
เวียนหัวเวียนหางเข้ามาแล้วหาเฮ็ดบ่พอเวียนหัวเวียนหางเลย
ถือว่าเลาะป่าชมวิวกับป้าบัวเจ๊เจี๊ยบเด้อจ้ามื้อนี้ ความมานก็มีให้เห็นหน่อยหนึ่ง ลาแล้ว
ไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย
พบพ่อป้าบัวในคลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายสบายดี
มาฮอดนี่จะเก็บภาพบรรยากาศอยู่ในป่าในดงไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมเด้อค่ะขอบคุณที่ไม่ ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ
ไป
ย่างต่อ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย